สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ปล่อยน้ำลงอันล่างนะครับ อัดยาคุมเลนนะครับ อัดน้ำได้แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าต้อม ชอบอัดน้ำไวนะครับ วันนี้วันที่ 8 แล้วนะครับ ที่จริงต้อมดึงอัดตั้งแต่วันที่6 เย็นๆนะครับ วันที่ 6 ตอนเย็นนะครับ แล้วก็อัดมานะครับ น้ำออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับ ดึงในสระเอาได้อยู่ค่อยๆหล่อเลี้ยงไป นะครับ ก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ ว่าเราจะใส่รอบแรกเนี่ยใส่ตอนข้าวอายุเท่าไหร่ดีกันแน่ เพราะว่าไปดูแต่ละเอาง่ายๆเนาะไปดูแต่ละที่ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ โดยรวมๆก็คือว่าใส่อยู่ในเลทช่วงแรกเนี่ย อยู่ประมาณ 20 วันขึ้นนะครับ จนถึง 30 วัน นะครับ หรือ เขาจะอ่อยในช่วง10 กว่าวัน ไม่เกิน 15 วันอย่างเงี้ยไม่เกิน 18 วันนะครับ แล้วก็มาหว่านอีกทีหนึ่งในช่วง 30 วันนะครับ แล้วก็มาหว่านอีกทีหนึ่งในช่วงของข้าวตั้งท้อง อันเนี้ยมันอยู่ที่เจ้าของนาแล้วว่าอยากจะหว่านแบบไหน 2 รอบหรือ 3 รอบ แต่ถ้าหว่าน 2 รอบนะครับ ถ้าเป็นข้าวอายุน้อยหว่าน 3 รอบนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องดูต้นข้าวเราก่อนนะครับ ว่าข้าวเราอายุเท่าไหร่แล้ว เราจะหว่านปุ๋ยเนี่ย การหว่านปุ๋ยต้องให้ต้นข้าวแข็งแรงก่อน ให้เขาฟื้นจากยาคุมหรือยาที่เราฉีดลงไปในแปลงนาเนี่ย อย่างน้อยก็ต้อง 15 วันจากเราหว่านนะครับ 15-18 วันเราก็หว่านได้นะครับ อ่อยๆเอานะครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ยูเรียเพียวๆได้นะครับ หรือจะผสมสูตรเสมอก็ได้ นะครับ สูตร 15 15 15 อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วดูการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตเสร็จนะครับ แล้วมาใส่อีกทีช่วง 1 เดือน 25-30 วัน อันเนี้ยใส่เต็มระบบ เต็มระบบหมายถึงยังไง หมายถึงว่าถ้าเป็นสูตรของต้อมเนี่ย สมัยก่อนเนาะครับ ต้อมจะหว่านไอตัว 4600 นะครับ บวกกับสูตรเสมอ 15 15 15 โดยอัตราการใช้คือยูเรีย 2 ลูกนะครับ 4600 2 ลูกนะครับ กับปูด สูตรเสมอ 15 เนี่ย 1 ลูกนะครับ 3 ลูกหว่าน 7 ไร่นะครับ ถ้า 4 ลูกเนี่ยถามว่าได้ไหม ที่จริงแล้วนะครับ มันได้หมดเลยครับ ปุ๋ยใส่มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ต้อมใส่แบบนี้มานานแล้ว ต้อมก็ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วมาดูอีกทีนึงในช่วงของข้าวแต่งตัวหรือก่อนที่จะตั้งท้อง นะครับ ก่อนที่ต้นหรือบางเจ้าก็เรียกว่าต้นกลมแล้วก็หว่านอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต้นกลมหว่านก็ได้ อันเนี้ยใส่ยังไงนะครับ สมัยก่อนต้อมใส่สูตรเสมอ 2 ลูกแล้วก็ยูเรีย 1 ลูก นะครับ แค่นั้นนะครับ 3 ครั้ง แต่ถ้าจะใส่ 2 ครั้ง เราก็หว่านช่วง 25-30 วัน กับช่วง 55-60 วันอยู่ที่อายุข้าวแล้วด้วย นะครับ แต่ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วต้อมชั่งกิโลเอาชั่งปุ๋ยเป็นกิโล หมายถึงว่าเอาสูตรมาผสมกันหลายสูตรนะครับแล้วเราคำนวณออกมาอยากได้สูตรไหนหนัก ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเราจะเอาเน้นตัวไหนช่วงแรกจะเน้นไนโตรเจนช่วงที่2ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมในช่วงสุดท้ายต้อมจะเน้นโพแทสเซียมนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับคลิปเก่าๆต้อมเคยลงสูตรไว้แล้วนะครับไปดูย้อนหลังให้ต้อมด้วยนะครับขอบคุณครับทีเนี้ย มาคุยกันเนาะสูตรปุ๋ยมันไม่ตายตัวนะครับเราจะใส่สูตรไหนมันก็ดีเหมือนกันหมดแหละครับอยู่ที่เราใส่ให้ถูกช่วงถูกจังหวะเราเล่นเอาอะไรเอาลำต้นนะครับเอารวงนะครับอันดับแรกเลยต้องเน้นลำต้นให้โตเร็วให้ต้นใหญ่พอต้นใหญ่เสร็จเวลารวงเขาออกรวงเขาจะได้ใหญ่พอรวงใหญ่เสร็จปั๊บเราเน้นที่เมล็ดข้าวเอาทำยังไงให้เขาเต็มคอรวงให้ได้ นะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ต้องไปเจอมานะครับ ข้าวเข้าเม็ดแล้วนะครับไม่เต็มคอรวงไม่เต็มคอรวงหมายถึงว่ามีแค่ครึ่งเดียวคราวนี้เวลารถเกี่ยวอ่ะอีกครึ่งนึงก็ไม่ค่อยได้มันอาจจะปนเขียวนะครับไอ้ได้แค่ตรงปลายๆเราจะทำยังไงนะครับในรอบที่แล้วต้อมมาดูสูตรปุ๋ยพอต้อมปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมีตัวท้ายหนักๆอย่างเช่น0060เนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยรู้สึกว่าข้าวจะเต็มคอรวงดีมากนะครับดังนั้นสูตรปุ๋ยสูตร0060เนี่ยมีความจำเป็นจริงๆสำหรับต้อมนะครับ จำเป็นมากๆด้วยนะครับต้อมทำรุ่นที่แล้วโดนแมลงบั่วเยอะมากนะครับได้5เกียนนะครับแล้ว ต้องบอกอย่างนี้ว่าข้าวเต็มโครงดีถ้าข้าวเต็มโครงน้ำหนักได้ ยังไงเนี่ยถามว่าต้นทุนกำไรที่เราได้ลงทำไปแล้วเนี่ยยังไงก็ได้คืนแต่เราอาจจะได้ เขาเรียกกำไรน้อยหน่อยในช่วงราคาข้าวลงนะครับในช่วงข้าว 6,000 แต่ตอนนี้ข้าวราคาขยับขึ้นแล้วนะครับก็ ดีใจด้วยกับเกษตรกรชาวนาเหมือนต้อมนะครับที่เราทำมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับใส่ได้ครับหรือจะเอาสูตรเก่าต้อมก็ได้เดี๋ยวสูตรใหม่ต้อมจะแปะไว้ให้นะครับใน คอมเมนต์นะครับแล้วพี่ๆก็มาดูเอานะครับแต่สูตรเดิมสูตรเก่าก่อนใช้ได้เหมือนกัน นะครับสูตรใหม่จะเปลืองหน่อยนะครับแต่ ต้อมมั่นใจว่าข้าวเต็มคอรวงแน่ก็คือถ้าเราอยากเอาสูตรแบบประหยัดหน่อยเราก็เอาสูตรแรกนะครับไอ้สูตรหลังนี่จะเพิ่มนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ของพี่ๆน้องๆด้วยนะครับก็อันนี้เดี๋ยวถ้าใส่ปุ๋ยเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีว่าจะใส่วันไหนใส่วันที่เท่าไหร่นะครับเพราะข้าวเนี่ยอย่างที่บอกนะครับยิ่งข้าวโตเร็วนะครับยาวไวถึงเวลาใส่ปุ๋ยเราใส่ถึงเวลาฉีดยาเราฉีด เนี่ยตามระบบของเขาเนี่ยมันจะไม่ทำให้ข้าวเนี่ย ยืดเวลาถ้าไม่ได้กระทบกับร้อนจัดกับหนาวจัดนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับรับรวงข้าวนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นสายพันธุ์ข้าว อยากได้สายพันธุ์ข้าวติดต่อมาทางต้อมดื้อได้เลยนะครับ ต้อมไม่ได้มีพันธุ์นะครับ ต้อมไม่ได้มีพันธุ์แต่ต้อมจะรับเรื่องไว้ให้นะครับ หรือพี่ๆน้องๆท่านไหนเนี่ยอยากจะเข้าไปสั่งพันธุ์ข้าวสั่งตัวยาฮอร์โมนทางลุงตี๋ตะวันแดงได้เลยนะครับ เข้าไปในช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับ ช่วยไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ 0994199366 0994199366 ลุงตี๋ตะวันแดงครับ